เกิดมาตั้งแต่น้อยจ๋นใหญ่ก็บ่เกยกึ๊ดเลยว่าจะมีเมนูนี้อยู่ในหัว และก็บ่เกยกึ๊ดเลยว่าจะมีเมนูนี้อยู่บนโลกใบนี้ วันนี้อี่ป้อจะมากิ๋นหมกขี้ป๋าหรือว่าขี้ป๋าหมกเนาะ แม่นแล้วสูเขาได้ยินบ่ผิดหรอก มันคือขี้ป๋าดีๆ นี่เอง ขั้นตอนวิธีก๋านทำมันก็บ่ได้มีหยังยุ่งยากเลยนะ เริ่มจากก๋านตี้หื้อสูเขาไปคั่วป๋าผ่าไส้ผ่าปุ๋มหื้อเรียบร้อยนะ เกลือกับชูรสเนาะ ชูรสผงนัวต๋าป้อครัวหัวล้านอี้นะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไปในขี้ป๋า และเฮาก็จะเอาขี้ป๋าใส่ลงไปในต๋องนี่นะ แล้วก็ห่อเน่อ ห่อหื้อเรียบร้อย ห่อเป๋นจ๊อกๆ หั้นนะ ผ่ออย่างเปิ้นหมกห่าหมกข้าวมันอี้เนาะ จี่ไปก่อยหมกไป ใจ๋เย็นๆ บ่เมินเต้าใดหรอกสูเขา แค่ สามร้อยหกสิบห้า ปี๋บ่ดายอี้นะ <laughs> อู้เล่น ประมาณ สามสิบ นาทีอั้นนะสูเขา ขอย้ำว่าไฟอ่อนๆ นะ อั้นมันจะไหม้ละ เดี๋ยวมันจะบ่สุก จากนั้นเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก หมกขี้ป๋าสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดของเฮาก็เสร็จแล้ว แกะต๋องออกมาก็จะได้ลักษณะหน้าต๋าประมาณนี้ เมนูนี้อี่ป้อเปิ้นใค่อยากกิ๋นเนาะ เปิ้นมักก็ป่อยหื้อเปิ้นกิ๋นคนเดียวเลย ตั๋วเฮานั้นเกรงใจ๋ กั๋วป้อบ่อิ่มเป๋นลูกดีเด่นวันนี้ <laughs> อู้เล่น รสชาติมันก็จะขมๆ หวานๆ มีกลิ่นเฉพาะตั๋วของมันอี้เนาะ อี่ป้อเปิ้นว่าจาอั้น เปิ้นว่าจาอั้น อี้ว่าหอมตองตวย อี้ว่าจะแต๊กะเล่น เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็บ่เกยกิ๋น เอ้า ปากนักแต๊ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ